ขออนุญาตต่ออีกแป๊บหนึ่งนะคะทีนี้เด็กๆมาดูนะคะ ขั้นตอนสุดท้าย ไปแล้วเหลืออีก2สไลด์นะคะสรุปแล้วก็คือการมีส่วนร่วมในกระบวนการประชาธิปไตย นะคะ1ก็คือการออกเสียงประชามติเหมือนที่พูดไปแล้ว2รู้จักการใช้สิทธิและเสรีภาพของตน โดยนะคะไม่ขัดกับ กฎหมายนะคะโดยไม่ขัดกับกฎหมาย3ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ4ติดตามข่าวสารบ้านเมืองอยู่เสมอ ยิ่งทุกวันนี้ข่าวสารบ้านเมืองมีเยอะแยะนะคะแล้วก็มีหลายช่องทางที่เราจะเข้ารับฟังข่าวสารนะคะ การฟังข่าวสารเพื่ออะไรคะเพื่อให้เรารู้เท่าทันว่าเหตุการณ์ปัจจุบันมันเป็นยังไงนะคะ ต่อไปรำลึกอยู่เสมอว่า การเมืองเป็นส่วนหนึ่งของประชาชนนะคะการเมือง ไม่ได้เป็นของรัฐบาลไม่ได้เป็นของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะแต่การเมืองเป็นส่วนหนึ่งของเราเองนะ ทีนี้ สรุปแล้วเหมือนที่คุณครูนี้พูดเมื่อกี้ใช่ไหมคะการมีส่วนร่วมในกระบวนการประชาธิปไตยได้แก่ การใช้สิทธิและเสรีภาพ ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ ติดตามข่าวสารสาธารณะเกี่ยวกับการดำเนินงานของสมาชิกท้องถิ่นผู้บริหารสสสวพวกนี้ได้หมดนะคะคณะรัฐมนตรี การใช้สิทธิและเสรีภาพของตัวเองโดยที่ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายนะคะ การร่วมตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐและ การใช้สิทธิ์เข้าร่วมรับฟังการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะคะ ทีนี้กลับมาที่หน้านี้คุณครูนี้บอกแล้วว่า จะถามคำถามหนึ่งคำถามใช่ไหมคะใครตอบก่อนได้คะแนนก่อน ครูนี้ถามไว้ว่า วันรัฐธรรมนูญของไทยตรงกับวันที่เท่าไหร่
10 ธันวาค่ะ
10 ธันวาแพนเค้กใช่ไหมตอบเมื่อกี้
ค่ะ
10 ธันวาคมของทุกปีนะคะเป็นวันรัฐธรรมนูญของไทยคือวันที่ในหลวงรัชกาลที่ 7 ทรงประทานรัฐธรรมนูญฉบับแรกของ คนไทยนะคะ พวกเราถึงได้มีกฎหมายรัฐธรรมนูญใช้มาถึงจนถึงปัจจุบันนะคะ ทำไม สมัยก่อนหน้านี้ก่อนสมัยรัชกาลที่ 7 เราใช้กฎหมายอะไร ถ้าเราเรียนเรื่องประวัติศาสตร์นะคะ กฎหมายมันจะเป็นหลายๆอย่างใช่ไหมคะ กฎหมายอย่าง
พูดนี่ครับทำไมมันไม่ได้ยินเสียงครับ
กูไปแล้ว เอาเปิดไมค์คุยกับกูหน่อยสิเหงาเป็นนะเว้ย
ฮัลโหล
อะไรไป
หนึ่งสองสามได้ยินไหมคะลูก
นี่เสียง ได้แล้วค่ะ
ได้ยินครับ
ได้ยินค่ะ
โอเคค่ะ เปิดไมค์ถามเลยนะคะ ทีนี้เนาะเดี๋ยวพอเสร็จแล้วมีใครสงสัยเรื่อง กิจกรรมทางประชาธิปไตยไหมคะ เดี๋ยวจะให้ทำงานเดี๋ยวจะพาทำงานอ้าวก่อนจะไปทำงานถามก่อน สัปดาห์ก่อนเราเรียนเรื่องการรับรู้ข้อมูลข่าวสารใช่ไหมคะ ทีนี้ เมื่อวานมีใครได้ดูข่าวทางการเมืองบ้าง ข่าวพาดหัวข้อใหญ่เลย
หนูดูค่ะ
เรื่องอะไรคะ เรื่องอะไร อันนี้สำคัญมาก ได้ดูไหมคะ เงียบเลย
ดูค่ะ ดูค่ะ
ได้ดูเมื่อกี้ใครตอบบอกหน่อยว่าเมื่อวานเนี่ยข่าวหลักเลยของแต่ละสำนักข่าวคืออะไรคะ
ม็อบ18กรกฎาคมหรือเปล่าคะ
ถูกต้องค่ะม็อบ 18 กรกฎาคมนะคะ
ประท้วงค่ะ
ม็อบ 18 กรกฎาคมเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการของประชาธิปไตย นั่นหมายถึงการได้ออกไปใช้สิทธิและเสรีภาพของตัวเองตามระบอบประชาธิปไตยนะคะ อันนี้คือการปฏิบัติตามกฎหมายใช่ไหมคะ แต่ในส่วนหนึ่งม็อบตรงนี้ก็ทำผิดกฎหมายใช่ไหมคะ เพราะช่วงนี้กฎหมายเขาเป็นไงคะ ใช้กฎหมาย ห้ามมีการชุมนุมนอกเคหสถานหรือว่าสร้างความเดือดร้อนใช่ไหมคะ เพราะอยู่ในสถานการณ์เขาเรียกอะไรเคอร์ฟิวใช่ไหมล็อกดาวน์ในพื้นที่นี้ เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่ออกไปชุมนุมหนึ่งเขาทำตามกิจกรรมประชาธิปไตย แต่สอง เขาทำไม่ถูกกฎหมายเข้าใจไหมคะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่า ขั้นตอนหรือวิธีการมันแยกเป็นยังไงเราค่อยๆศึกษาแล้วก็คิดติดตามต่อนะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูงานของเราในแบบฝึกหัด นะคะ หน้าไหนเอ่ย ทำไมคุณนี้ไม่เห็นงานเลย เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนะลูก อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้จะเป็นของคุณครู อันนี้ก็ไม่ใช่ ขออนุญาตแป๊บนึง ไม่ยอมฉายให้ อ่ะ ทีนี้มาแล้วนะคะ ในงานของเรานะคะ ถ้าในแบบฝึกหัดจะอยู่หน้าที่ 76 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครไม่มีแบบฝึกหัดเขียนใส่ในสมุดหรือกระดาษ ที่สำคัญอย่าลืม ใส่วันที่ใส่ชื่อใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้มีแค่หนึ่งหน้าสี่กรอบ ทีนี้มาดู ในกรอบที่หนึ่งนะคะ การใช้สิทธิและเสรีภาพเขาใช้กันยังไง เราทำอะไรได้บ้างสิทธิและเสรีภาพ สามารถทำอะไรได้บ้างคะ ใครพอจะบอกเพื่อนได้ไหม จำได้ไหม ได้อะไรคะ ได้รับสิทธิ์อะไรคะ ในการ ศึกษา ขั้นพื้นฐาน อย่างน้อยกี่ปีคะ เงียบแล้ว
คุณครูครับมันมองไม่
อย่างน้อยกี่ปีเอ่ย
คุณครูครับ มันมองไม่เห็นรูปใบงานครับ
มองไม่เห็นเลยเหรอลูก
ครับ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ้าวเหรอโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง เราขอแชร์ใหม่ อ้าวอันนี้เห็นไหมคะ
เห็นครับ
ดีขึ้นแล้วใช่ไหมโอเคค่ะ ใส่เป็นข้อเลยจะได้ตอบถูกนะคะหนึ่งได้รับสิทธิในการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างน้อยกี่ปี ใครให้ข้อมูลได้กี่ปีคะ
12 ปีค่ะ
12 ปีนะคะ คำว่า12 ปีนะคะต้องวงเล็บว่าโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ทำไมต้องให้วงเล็บตรงนั้นถ้าไม่เสียค่าใช้จ่ายนั่นหมายถึงเราเรียนในโรงเรียนรัฐบาลนะคะอันนี้ยกเว้นเอกชนออกไปต่างหาก ทีนี้ในข้อที่2ทำงานอะไรได้บ้าง ติดตามอะไรคะ ติดตามการทำงาน ของ รัฐบาล ก็คือการติดตาม เราจะไปเดินตามหลังเขาได้ไหมไม่ได้การติดตามในที่นี้หมายถึงติดตามดูข้อมูลข่าวสารนะคะในแต่ละวัน มีหลายสำนักเลยนะคะ ทีนี้มาในส่วนของการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ เราสามารถทำอะไรได้บ้างตามระบอบรัฐธรรมนูญ เราสามารถทำ มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางประชาธิปไตยยังไงคะเช่น การอะไรคะ ไป เลือกตั้ง อย่าลืมว่าในวัยของเราการเลือกตั้งในที่นี้หมายถึง การเลือกตั้งประธานนักเรียนนะคะ เสียดายว่าเราหาเสียงกันแล้วใช่ไหม แต่ยังไม่ได้ลงเลือกตั้งเลย หาเสียงทิ้งไว้ ถ้าในส่วนของประชาชนทั่วไปไปเลือกตั้งไปอะไรคะ การ เสียภาษีอากรในที่นี้ในการเสียภาษีอากรคุณครูนี้บอกแล้วว่าถ้าแม้เราจะทำงานแล้วเงินเดือนไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีก็ไม่ได้เสียนะคะ3ในข้อนี้น่าจะเป็นในส่วนของผู้ชายคืออะไรคะ รับ ราช การ ทหาร แต่ทุกวันนี้ก็มีทหารผู้หญิงนะคะแต่แผนกอื่น แต่ถ้าเข้ารับการเกณฑ์ทหารก็คือชายไทยทุกคนที่มีอายุครบ21 ปีบริบูรณ์นะคะถ้าร่างกายปกติแข็งแรงนะคะต้องเข้ารับการคัดเลือกทหาร เราไม่ต้องอิดออดนะคะต่างประเทศเข้าแห่ไปเป็นทหาร คนไทยยังมีผ่อนผันได้ ในส่วนต่อไปการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ เราสามารถทำอะไรได้บ้างคะ เราสามารถตรวจสอบโดยวิธีไหน ขออะไรคะ ขอตรวจสอบการ ใช้งบ ประมาณ ของ ท้องถิ่นนะคะ สามารถทำได้แต่ต้องปฏิบัติตามข้อ กำหนดของท้องถิ่นนั้นๆนะคะ ก่อนที่จะไปยื่นการตรวจสอบเราจะต้องหาข้อมูลในการที่จะเข้ามาตรวจสอบการทำงานการใช้งบประมาณ ข้อ 2ติดตาม ข่าวสารการอภิปราย ไม่ไว้วางใจ รัฐบาล ในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น ในกลุ่มของคณะรัฐมนตรีที่เขาจะมีการประชุมสภานะคะก็จะมาการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็คือการตรวจสอบการทำงานของรัฐมนตรีนะคะ เขาเข้ามาดูว่ารัฐมนตรีคนนี้ นำงบประมาณไปใช้ในเรื่องนี้ ใช้จริงไหม เกินงบไปไหม งบใช้เท่านี้แต่เงินที่เหลือไปไหนต้องมีการตรวจสอบ ศึกษาข้อมูลไว้นะคะเผื่อโตขึ้น ไม่แน่นะคะป.6/2 อาจจะมีนักการเมืองก็ได้ นะ อาจจะมีคนไหนคนหนึ่งไปเป็นนักการเมืองก็ได้นะคะ ศึกษาไว้ การเข้าร่วมเสนอกฎหมายทำยังไงคะ เข้าชื่อ เสนอร่าง พระราช บัญญัตินะคะ ต่างๆ หรือเข้าเสนอร่างพระราชบัญญัติเรื่องการ ขอพื้นที่ป่าชุมชนในเขตชุมชนของเราใช่ไหมคะ เข้าอะไรคะ เข้า ชื่อเสนอ แก้ไข พระราช บัญญัติ กฎหมายแรงงาน เขาได้นะคะ ในเมื่อถ้าเราเห็นว่า ถ้ามีโรงงานหรือว่าสถานที่ประกอบการแห่งสักแห่งในพื้นที่ของเรา ใช้แรงงานเกิน ที่กฎหมายกำหนดนะคะเราสามารถที่จะเข้าเสนอชื่อเพื่อตรวจสอบนะคะได้นะ ลงจริงๆตามกฎหมายนะคะกำหนดให้แรงงานทำงานต่อเนื่องกันไม่เกิน12ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิน12ชั่วโมงเป็นยังไงคะจะต้องมีค่า อะไรค่านอกเวลาเนาะเขาเรียกว่า OT เนาะ ให้เป็นการตอบแทนแต่ถ้าสถานประกอบการเหล่านั้นไม่ให้นะคะแสดงว่าเขาทำผิดกฎหมายนะคะ โอเค ทันไหมคะเสร็จไหม เปิดไมค์ตอบด้วย คุณครูนี้จะขอหยุดแชร์หน้าจอนะคะ